ตั้งแต่ก่อนก็มีกิเลสเหมือนเรานี้เราท่านนี่แหละความมืดความดำทั้งหลายความผิดพลาดย่อมมีอยู่ด้วยกันทุกคน แต่เวลาได้ชำระพระองค์ด้วยอรรถด้วยธรรมเป็นความถูกต้องดีงามแล้วตรัสรู้ขึ้นมาเป็นศาสดาเอกของโลกตั้งแต่จากนั้นหลังจากนั้นมาแล้วไม่ต้องไปถามใคร เป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบธรรม แล้วเป็นศาสดาองค์เอกเป็นศาสดาองค์เอกสั่งสอนสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากทุกข์เป็นลำดับลำดานับแต่คนหยาบหยาบสัตว์หยาบหยาบขึ้นไป สอนแนะนำสั่งสอน ซักฟอกเป็นลำดับลำดาจนกลายเป็นความละเอียดละออเป็นบุคคลที่ดีจนกระทั่งดีเลิศขึ้นมาดังสาวกทั้งหลายกลายเป็นผู้ดีเลิศแล้ว ทีนี้สาวกทั้งหลายเมื่อปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ก็เป็นผู้ที่เลิศเลอเป็นที่แน่ใจในความตรัสรู้ของตนเองเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าตรัสรู้แน่ในพระทัย ว่าธรรมทั้งหลายที่ตรัสรู้ขึ้นมานี้ไม่มีคำใดผิดเพี้ยน ดังที่เราทั้งหลายได้กล่าวถึงหรือได้สวดอยู่ทุกวันนี้ว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว ตรัสไว้ดีแล้วคือไม่มีคลาดเคลื่อนเลื่อนลอยเป็นความจริงทุกสัตว์ทุกส่วนในธรรมทุกขั้นทุกภูมิ ตั้งแต่ธรรมพื้นพื้นขึ้นไปจนกระทั่งถึงธรรมอันสูงสุดวิมุตติปริพานเป็นธรรมที่ออกจากสวากขาธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วนี้ทั้งนั้น นี่บรรดาสาวกทั้งหลายเมื่อได้บำเพ็ญตนตามทางของศาสดาที่ได้นำสั่งสอนแล้วก็ฟิตตัวปฏิบัติตัวเป็นลำดับลำดาซักฟอกตัวเอง ออกโดยลำดับลำดับกลายเป็นทองขึ้นมาทองทั้งแท่งขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นผู้ หลุดพ้นจากทุกข์โดยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นสาวกเมื่อท่านได้บรรลุธรรมเต็มสัดเต็มส่วนจากภาคปฏิบัติที่รู้จริงเห็นจริงภายในใจของท่านแล้ว ท่านไปแนะนำสั่งสอนผู้ใดก็ตาม ท่านจึงไม่ได้วิตกวิจารณ์ว่าการสั่งสอนโลกนี้จะผิดไป เพราะสอนตามแนวทางของพระพุทธเจ้า แนวทางของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงท่านรู้อย่างไรท่านเห็นอย่างไรท่านมาสอนอย่างไรสาวกทั้งหลายก็นำแนวทางที่พระองค์ทรงดำเนินและได้ผลมาแล้วนั้นมาปฏิบัติต่อตนเองเพื่อความรู้แจ้งตามนิสัยวาสนาของตนก็ได้รู้แจ้งเห็นจริงตามนิสัยวาสนาของตน เพราะฉะนั้นการที่สาวกจะแนะนำสั่งสอนผู้ใดจึงไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าอีกแล้วว่าข้าพระองค์มีภูมิธรรมไม่สมบูรณ์สั่งสอนสัตว์โลกไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจึงต้องมาทูลถามพระพุทธเจ้าหรือมาศึกษาแล้วเรียนจากพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่งอย่างนี้ไม่เคยมี นับตั้งแต่วันตรัสรู้ขึ้นมาธรรมทั้งแท่งได้ปรากฏเต็มหัวใจ ใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้ว ถามถึงบาปถึงบุญก็รู้อยู่กับใจถามถึงนรกสวรรค์ก็ประจักษ์อยู่กับใจคิดถึงเรื่องนิพพานตลอดถึงเปรตผีประเภทต่างๆก็เต็มอยู่ที่หัวใจที่ท่านบรรจุไว้แล้วด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงจากการปฏิบัติของท่านเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนอย่างแม่นยำแม่นยำทั้งพระพุทธเจ้าและสาวก มาสั่งสอนสัตว์โลกไม่มีผิดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงไปไหนได้เลยเพราะเป็นความรู้จริงๆจากพระพุทธเจ้ารู้ ธรรมก็เป็นธรรมแท่งเดียวกันเป็นธรรมที่บริสุทธิ์จิตเป็นจิตวิมุตติหลุดพ้นแล้วจากความมืดมัวทั้งหลายเป็นโลกวิทูรู้แจ้งแทงทะลุเต็มนิสัยวาสนาของตน เวลาแนะนำสั่งสอนโลกทั่วๆไปจึงไม่จำเป็นจะต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าเสียก่อนแล้วค่อยมาสอนเพราะตนบกพร่องแห่งธรรมทั้งหลายที่จะนำมาสอนโลกอย่างนี้ไม่มีนี่ละธรรมของพระพุทธเจ้าขอให้ได้เข้าสัมผัสที่ใจเถิดใครก็ตามไม่มีการสถานที่เวล่ำเวลาดังที่เขาประกาศ อยู่เรื่อยมานั้นว่าศาสนาล่วงไปเท่านั้น จะมีพระอรหันต์เท่านั้นจะมี พระโสดาพระสกิทาคาเท่านั้นศาสนาล่วงไปเท่านั้นเท่านั้นจะหมดมรรคหมดผลนี่พระองค์ท่านแสดงไว้เป็นส่วนกลาง ในครั้งแรกก็เป็นปฐมฤกษ์ที่พระพุทธเจ้า มาตรัสรู้ขึ้นมาก็เหมาะสมกับนิสัยวาสนาของสัตว์โลกที่สร้างโพธิสมภารมาที่จะพอเหมาะพอดีกันกับกาลเวลาที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เวลาพระองค์ตรัสรู้แล้วมาแนะนำสั่งสอนบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายที่มีอุปนิสัยปัจจัยพร้อมแล้วที่จะตรัสรู้ธรรมจึงตรัสรู้ตามพระองค์ได้อย่างรวดเร็วรวดเร็ว ดังเบญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านเหล่านี้เป็นผู้รอที่จะ ออกจากคอกอยู่แล้วคอกคือวัฏจักร รอพอเปิดประตูได้แก่พระพุทธเจ้าว่าแสดงพระธรรมเท่านั้นเปิดปากคอกบรรดาสาวกทั้งหลายที่พร้อมแล้วที่จะออกก็บรรลุทันทีออกได้ทันทีทันที หลังจากนั้นก็ค่อยลดกันลงมาอุคติตัญญูเป็นผู้รู้อย่างรวดเร็ว วิปจิตัญญูรู้รองกันลงมาเมื่อได้เหตุได้ผลสมควรที่จะรู้แล้วก็รู้กันลงมาเนยยะอยู่ในท่ามกลางพอแนะนำสั่งสอนหรือ พอฉุดพอลากไปได้นี่ประเภทเนยยะ แล้วปัทะปรมะเป็นประเภทที่หนาแน่น ที่สุดในเรื่องบาปเรื่องกรรมเต็มอยู่ในประเภทนี้ไม่หวังบาปหวังบุญหวังกุศลมรรคผลนิพพานอะไรเลยเกิดขึ้นมามีตั้งแต่ความทะเยอทะยานดีดดิ้นสร้างแต่ความชั่วช้าลามกเป็นความภาคภูมิใจในการสร้างความชั่วช้าลามกเต็มหัวใจหัวใจ ใครจะแนะนำสั่งสอนหรือชวนไปวัดไปวาไปทำบุญให้ทานนี้เป็นหนึ่งว่า เป็นตัวข้าศึกที่จะมาทำลายเขาเขาไม่พอใจดีไม่ดีติดตามฆ่าคนจะชักชวนไปวัดไปวาซะอีกก็ได้นี่คือประเภทที่หนาแน่นที่สุดเขาชวนไปวัดเหมือนจะเขาจะ เอาไม้มาตีกระบาลนั่นแหละเจ็บแสบมากนี่คือพวกหนาพวกแน่นถ้าเห็นเรื่องบาปเรื่องกรรมความชั่วช้าละมกแล้วเป็นน้ำอ้อยน้ำตาลหวานฉ่ำทั้งวันทั้งคืน ไปที่ไหนสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าละมกตัวของตัวก็หนาแล้ว ลังปิดเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกให้หนายิ่งกว่านี้เข้าไปเท่ากับว่ายังเหลือแต่ลมหายใจฟอดฟอดเท่านั้น ถ้าเราจะเทียบกับคนไข้ก็เหมือนคนไข้ที่ก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลคนไข้หนัก พวกคนไข้ทั้งหลายเขาไข้เขาวิ่งเข้าสู่โรงพยาบาล หมอรักษาด้วยหยูกด้วยยาหายมาจำนวนมากมายก่ายกองแต่คนไข้ประเภท ICU นี้เข้าไปรายไหนไม่ได้สนใจกับยากับหมอมีตั้งแต่หายใจฟอดๆก็ได้ช่วยกันระโยงระยางเต็มจมูกไม่เช่นนั้นมันก็จะไปเดี๋ยวนั้นนี่ประเภทนี้ไม่สนใจที่จะหายแหละมีตั้งแต่รอวันตายโดยถ่ายเดียว ก็ตายไปเสียจนได้อย่างนั้นแหละเนี่ยคนประเภทปทะปรมะเทียบกันแล้วก็เหมือนคนประเภท ICU ตายไปเยอะ คนลงประเภท ICU แล้วจะฟื้นมานี่น้อยมากทีเดียวมีแต่ไปท่าเดียวท่าเดียวไอ้คนประเภทปทะปรมะประเภท ICU ยังเหลือแต่ลมหายใจฟอดฟอดนี้ก็เหมือนกัน รอแต่ลมหายใจฟอดฟอดที่ร่างกายสังขาร ครอบเอาไว้ เป็นกำแพงกั้นไว้ยังไม่เห็นแดนแห่งเมืองผี เราก็ภาคภูมิใจที่จะทำตั้งแต่ความชั่วช้าลามกโดยอาศัยอัตภาพร่างกายหายใจฟอดฟอดไปอยู่ในเวลาที่มีชีวิตอยู่นี้เท่านั้นแล้วสร้างแต่บาปแต่กรรมเพราะยังมองไม่เห็น กำแพงแห่งความเป็นมนุษย์สังขารร่างกายนี้กั้นเอาไว้ยังไม่มองเห็น นอกออกจากนี้ไปคือเมืองผีที่ติดแนบอยู่ในใจดวงเดียวกันนี้เป็นแต่เพียงว่าขัน นี้ปิดเอาไว้ตาก็ไม่เห็นนรกเสีย หูก็ไม่ได้ยินเสียงครวญครางของสัตว์นรกที่ดีดที่ดิ้นเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ในนรกอเวจีตั้งกับตั้งกันมาหูก็หนวกไปเสียตาก็ไม่เห็น จมูกก็ตามไม่ได้จมูกก็ไม่มีก็ไม่เกิดประโยชน์ ตลอดถึงใจมีก็ไม่คิดจะดุดใจว่าตัวทำผิดทำถูกบาปบุญนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าทั่วแดนโลกธาตุที่ท่านตรัสรู้มาโดยลำดับดาท่านประกาศก้องเป็นเสียงเดียวกัน ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมีอย่างนี้คนนี้เขาระลึกได้ไหมระลึกได้บ้างไหมว่าบาปมีจริงๆหรือนรกมีจริงหรือบุญมีจริงๆหรือมรรคผลนิพพานมีจริงๆหรือเขาจะไม่นึกเลยเขาจะปัดจะลบจะล้างหมดโดยประการทั้งปวงบรรดาจอมปราชญ์ที่ฉลาดแหลมคมแสดงไว้แล้วด้วยความถูกต้องเขาจะเอาความมุทะลุดุดันความมืดดำกำตานี้ไปลบล้างเสียหมดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนิพพานไม่มีเปรตผีประเภทต่างๆไม่มีสัตว์ทั้งหลายไม่มีทางไม่มีการเสวยกรรม นี่อย่างเดียวเขาจะไปลบล้างไม่หมดทั้งถือกำลังสร้างกรรมกรรมยิ่งหนาแน่นขึ้นต่อเขา กรรมหนาแน่นขึ้นเท่าไรเท่าไรพอถึงวันเวลา ลมหายใจขาดสะบั้นลงไป ตาหูจมูกลิ้นกายของเราที่ใช้อยู่ในแดนมนุษย์ในเมืองมนุษย์ประจำธาตุประจำขันธ์นี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วที่นี่ เรื่องของเมืองผี กับใจนี้จะเข้าถึงกันทันที นรกมีหรือไม่มีใจดวงนี้เองจะไปโดนนรก จะนรกหลุมไหนก็คือใจตรงนี้บาปบุญมีมากมีน้อยเพียงไรตนเป็นผู้สร้างเองเป็นผู้ทำเองทำได้ทุกวันทุกวันจะไม่ให้บาปให้อกุศลกรรมเป็นอันเป็นพิษเป็นภัยมาแสดงผลได้อย่างไรต้องแสดงวันยั่งค่ำแต่คนนั้นเขาไม่ยอมรับพอขันขาด สะบั้นลงไปคือลมหายใจดับลงไปเท่านั้น เรื่องของเมืองผีจะเข้าถึงใจทันที นี่เรียกว่ากำแพงแห่งธาตุขันธ์นี้กั้นเอาไว้ ไม่ให้โลกทั้งหลายได้เห็น ไม่เห็นนรกไม่เห็นเปรตเห็นผี พอลมหายใจขาดสะบั้นลงไปแล้วโลกไหนก็โลกคนไหนที่เก่งขนาดไหนก็ตามเถอะ ก็ขึ้นชื่อว่าได้ทำบาปแล้วหนีบาปไปไม่ได้ ทำกรรมดีแล้วหนีกรรมดีไปไม่ได้ทำกรรมชั่วหนีกรรมชั่วไปไม่ได้ ท่านจึงสอนไว้เป็นหลักธรรมว่า นัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอนุภาพใด ในแดนโลกธาตุนี้จะเหลืออำนาจอนุภาพแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทำลงไปแล้วไว้ได้ กรรมนี้จ้องติดแนบอยู่กับการกระทำของผู้ทำนั่นแหละ และกรรมนี้แลจะจำแนกแจกสัตว์ให้เป็นต่างๆกันดังท่านสอนไว้ในภาษิตที่สองว่ากัมมังสัตเตวิภัชติ ยดิดังหีนัปปณีตังกรรมย่อมจำแนกแจกสัตว์ให้มีความประณีตเลวทรามต่างกัน นี่เมื่อเป็นเช่นนั้นความเป็นสุขเป็นทุกข์สถานที่อยู่สถานที่เสวยด้วยบาปด้วยบุญกรรมที่ตนสร้างมาต่างๆต้องต่างคนต่างเสวยตามอำนาจแห่งกรรมของตนที่สร้างมาแล้วด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครจะลบล้างกรรมนี้ได้ว่าจะไม่ให้ผลพระพุทธเจ้าจึงสอนว่ามีอานุภาพ แดนครอบแดนโลกธาตุก็คือกรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละตามที่แสดงภาษิตมาสักครู่นี้ นี่พวกเปรตพวกผีพวกปะทะปรมานี่ขันลมหายใจของขาดไปแล้วนั่นแหละ จึงจะไม่มีใครมาตัดสินพระพุทธเจ้าท่านไม่เป็นผู้ตกนรกนะท่านบอกแดนนรกเป็นภัยต่อสัตว์โลกบอกว่าอย่าทำบาปอย่าทำกรรม ให้พากันพยายามทำคุณงามความดีซึ่งเป็นทางเดินเพื่อไปสวรรค์นิพพานและความพ้นทุกข์อย่างน้อยก็เป็นคนมีความสุขสงบเย็นใจเพราะการสร้างความดีมากกว่านั้นก็หลุดพ้นจากทุกข์ได้ท่านก็บอกให้ส่งเสริมให้บำเพ็ญคุณงามความดีนี่คือศาสดาทุกพระองค์ท่านสอนอย่างนี้ทางนั้น ทีนี้คนที่หนาแน่นประเภทปทะปรมะตามลบล้างทั้งหมดเป็นศาสดาองค์เอกด้วยความตาบอดของตนแข่งความตาดีสว่างกระจ่างแจ้งโลกวิทูของพระพุทธเจ้าได้อย่างหน้าด้านนี่คือประเภทปทะปรมะ นี่ขอให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้เหล่านี้อยู่ในข่ายของพวกเราทั้งนั้นไม่มีใครที่จะหนีข่ายนี้ไปได้เลย ข่าย